ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อพนมจ้า
ใช่แล้วครับทุกคนนี่คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อครับ ของดีของเด็ดเมืองพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา โอ้โห เมนูนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดใครหลาย ๆ คนได้มีโอกาสกินหรือลองริมชิมรสเป็นต้องติดใจเป็นต้องคิดถึงแบบไม่มีวันลืมเลย ถึงแม้ว่าจะหน้าตาละไม้คล้ายกับข้าวเกรียบปากหม้อก็จริง แต่ความอร่อยต่างกันมากทุกคน ปกติเราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวที่มีเส้นถูกไหมแล้วก็มีหมูมีลูกชิ้นต่างหาก แต่อันเนี้ยคือเส้นจัดว่าเป็นเส้นแบบพิเศษละกัน มีห่อไส้ข้างในไส้เขาก็จะมีไส้ผักไส้กุยช่ายไส้เต้าหู้ไส้หน่อไม้ไส้ข้าวโพด แล้วก็มีไส้หวานด้วย ไส้หวานก็จะเหมือนกับข้าวเกรียบปากหม้อนี่แหละ ความอร่อยที่ไม่เหมือนที่ไหนของเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อคืออะไรรู้ไหมทุกคน ก็คือตัวแป้งที่เขาทำสดใหม่ทีละชิ้นทีละชิ้นแบบนี้พอเวลากินกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตักเข้าปากเนี่ยมันมีความเข้ากันแบบบอกไม่ถูก เข้ากันมากๆ คือตัวแป้งปากหม้อมีความนุ่มละมุน แล้วก็ไส้ที่มันหลากหลาย มีหลากหลายไส้ให้เราเลือก แล้วเอกลักษณ์อีกหนึ่งอย่างที่โดดเด่นไม่เหมือนใครของก๋วยเตี๋ยวปากหม้อก็คือ ความอดทนของแม่ค้าที่ขายเมนูนี้ คือต้องทำทีละชิ้นแล้วก็เสิร์ฟใส่ชามให้กับลูกค้าที่มานั่งล้อมรอบ ก็คือเป็นอะไรที่ใช้ความอดทนสูงมาก และที่สำคัญคือขั้นตอนรายละเอียดวัตถุดิบส่วนผสมทุกอย่าง มันเยอะมากเลยนะทุกคน คือต้องใช้ความอดทนสูงจริงๆ ส่วนร้านที่ถ่ายมาให้ทุกคนดูเนี่ยเขาเป็นร้านที่มาออกหน้าร้านขายอยู่ข้างออฟฟิศไม่ได้มีที่ให้นั่งกิน แต่ดูออเดอร์ดิทุกคน สูงเป็นคอนโดเลย อ่ะนี่แล้วนี่น้ำซุปเขาจะต้องเป็นแบบนี้เป็นหม้อใหญ่ๆแล้วใส่รวมกัน มีเลือดไก่ มีเล้ง มีลูกชิ้น มีหัวไชเท้า แล้วก็มีตีนไก่แบบเปื่อยๆ นุ่มๆ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมเจียวนี่ร้านนี้ชอบมากคือเจียวกระเทียมเองแบบสีเหลืองสวย อันนี้เป็นไส้ผักกับเต้าหู้นะทุกคน แล้วก็มีไส้วุ้นเส้น เขาก็จะใส่แครอทด้วย อ่ะแล้วก็นี่อันนี้ชอบมาก เวลากินกับน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบแซ่บๆเผ็ดๆมันเข้ากันมากเลย อันนี้คือไส้หวานนะเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้คือไส้ original basic สุดๆ ก็คือกุยช่าย อันนี้ไส้หน่อไม้ แล้วก็ไส้ถั่วฝักยาว แล้วก็อีกไส้ที่ชอบเลยก็คือข้าวโพดทุกคน มันเป็นอะไรที่เข้ากันจริงๆ ก็คือสารภาพเลยว่าครั้งแรกที่มีโอกาสได้กินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเนี่ย เรารู้สึกว่ามันน่าขายมากเลยอะน่าสนุก น่าทำคิดว่าขายแล้วต้องขายดีแน่นอน แต่แม่ค้าบอกเราว่าไอ้ขายดีมันก็ขายดีจริง ๆ แหละ แต่กว่าจะได้ขายอะรายละเอียดเครื่องมันเยอะไปหมด detail มันเยอะมาก แต่ถ้าเกิดใครจะเอาไปเป็นไอเดียสร้างอาชีพเขาก็ไม่ได้ห่วงนะ ลองไปหาสูตรกันดูนะก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ รับรองว่าแซ่บอร่อย แล้วนี่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแม่ทองใบต้นตำรับพนมสารคามแท้ๆเขารับออกงานด้วยนะ ใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยนะจ๊ะ